นายสุเทพเทือกสุบรรณนำมวลชนถอยกลับตั้งหลักหน้ากระทรวงศึกษาธิการรอดูตำรวจหากไม่ขอคืนพื้นที่จะกลับที่ตั้งแยกประทุมวันในเวลา 15:30 น.ส่วนกปปส.ระนองระดมมวลชนเช่าเหมารถบัสขึ้นกรุงเทพสมทบกำนันสุเทพหลังเกิดเหตุประทะมีผู้บาดเจ็บ ศูนย์เอราวัณกรุงเทพรายงานผู้บาดเจ็บจากเหตุตำรวจสรส.ขอคืนพื้นที่แยกสะพานผ่านฟ้าล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาเพิ่มเป็น 59 รายเสียชีวิต 3 คนคือนายสุพจน์บุญรุ่งนายธนูศักดิ์รัชคตและดาบตำรวจเพียรชัยภารวัตร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินยันไม่ลาออกรุดชี้แจงกรรมาธิการการเงินวุฒิสภาหลังปล่อยกู้ให้ธกส.โดยผอ.ออมสินเผยหากธกส.กู้ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์สามารถเรียกคืนได้ขณะที่ประธานบริษัท PO w o r s i l Street ขนเงิน 200 ล้านฝากธนาคารออมสินระบุมั่นใจในเสถียรภาพล่าสุดมติปปช.แจ้งข้อหานายกรัฐมนตรีคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าววันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต C&E.